ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ผมยูมีนะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาที่เช้ามาก เปิดคอมมาอ่านคอมเมนต์นะครับ แล้วผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าอยากให้ช่วยสอนหรือว่ารีวิวการจัดไฟล์ที่ใช้ในการตัดต่อคลิปนะครับ อยากเห็นลำดับการทำงานตั้งแต่เริ่มถึงจบงานว่าคนมีประสบการณ์เขาทำงานแบบไหนส่วนตัวรับงานมาแต่เล็กๆ ส่วนตัวตอนเคยรับงานเล็กๆมาทำเน้นแค่วิดีโอตัวสำเร็จรูปส่งลูกค้าจัดการไฟล์ไม่ถูกสุดท้ายนั่งลบแทบทุกอย่างวันนี้จะมารีวิวการจัดการไฟล์ที่เอาไว้ตัดต่อนะครับ จริงๆประสบการณ์ผมก็น้อยนะ ผมไม่ใช่คนที่ตัดเก่งหรือว่ามีคนมาจ้างเยอะจนรู้จักอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่ตัดต่อเพื่อหาเงิน ไม่ได้ตัดแบบรายการทีวีอะไรพวกเนี้ย ก็มาดูวิธีการจัดไฟล์กันครับ ก่อนจะเริ่มโปรเจกต์ผมจะมีไฟล์เป็นโฟลเดอร์ของตัวเองอยู่แล้ว ก็คือโฟลเดอร์พวกนี้ผมจะเรียกว่า some project ก็คือเหมือนเป็นไฟล์ที่สร้างไว้แล้ว แล้วค่อยมาเปลี่ยนชื่อทีหลัง ก็มันจะมีหลักๆก็คือโปรเจกต์ Premiere หรือโปรเจกต์โปรแกรมตัดต่อ แล้วก็ AE Insert Sound แล้วก็ไฟล์เทมเพลตต่างๆ ก็อย่างแรกเลยละผมจะเอาไฟล์วัตถุดิบ 2 อันเนี้ยก็คือคลิป lower third บรรยายตลาดแตกเราจะมาใส่ในไฟล์ต่างๆ อันนี้คือสำหรับผมคนเดียวนะ คนอื่นไม่รู้ว่าจะจัดไฟล์กันยังไง นี่คือการจัดไฟล์ของผม ก็มันจะอยู่ในไฟล์ต่างๆ อย่างนี้ ก็พอเราจัดไฟล์นี้เสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่ Premiere Pro หรือโปรแกรมตัดต่อนะครับ ก็พอเข้ามาที่หน้าโปรแกรมตัดต่อแล้วก็มา New Project นะครับ ก็หลังจากที่ขึ้นหน้าสร้างโปรเจกต์มาผมจะเขียนชื่อโปรเจกต์ตามที่ต้องการเลย ส่วน Location เนี่ย เราจะส่งไอ้โปรเจกต์ Premiere เนี่ยไปอยู่ที่โฟลเดอร์เมื่อกี้นะครับ ก็คือกดไปที่ Browse ไฟล์ผมจะอยู่ที่ Desktop Some Project แล้วก็ PR Project Select Folder แล้วเราก็สร้างครับ แล้วพอเรากลับไปดูที่ Some Project เราก็จะเห็นว่ามี Premiere Pro Project เข้ามาแล้ว มันก็จะเซฟไฟล์ทั้งหมดของ Premiere อย่างเนี้ย Auto Save Motion Graphic อะไรพวกนี้ก็จะเซฟไว้หมดนี้เลย ส่วน AE เราก็ Link Compose ใช่ไหมครับ เรา Link Compose เสร็จมันจะขึ้นหน้าสร้าง New Project New Comp ครับ ก็ลากเข้าอันนี้ได้เลย Sound Effect ก็เอา Sound ที่ตัวเองมีครับ ลงมาใช้ครับลากไฟล์จาก Music หรือว่าดาวน์โหลดมาไว้ในนี้ แล้วเราก็ลากโฟลเดอร์ Sound ไฟล์ต่างๆ Sound Insert เนี้ยลง Premiere ลงตรงหน้าโปรเจกต์อย่างเงี้ยครับ มันก็กำลังโหลด ไอ้ที่ผมเลือก 3 ไฟล์แล้วมันโหลดไฟล์เดียวนะ เพราะว่าใน 2 ไฟล์นี้ยังไม่มีไฟล์อะไรเลย มันไม่โหลด โหลดแค่ไฟล์ที่มันมีเทมเพลตไว้ข้างใน เมื่อเวลาจะตัดต่อก็เอาไฟล์ลากลงมา มันก็จะประมาณนี้พอตัดต่อเสร็จแล้วก็ Export เหมือนเดิมครับ Export ก็เลือกเข้าไปที่โฟลเดอร์เลยก็ได้ เดี๋ยวจะจัดหรือจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่แบบ Export ก็ได้อย่างเงี้ย แล้วก็เอา output ของวิดีโอเนี่ยมาลงที่ Export อย่างเงี้ยครับ มันจะมี output name แล้วก็กดเข้าไปแล้วเราก็เลือกไปที่ desktop some project แล้วก็ export แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ ก็จะประมาณนี้สำหรับรีวิวการจัดการไฟล์ของยูมีนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย